สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้กามาพบกันคือเก่า พามาเก็บเห็ดมันปูค่ะพี่น้อง เกิดแล้ว เกิดแล้ว โอ้ยพี่น้องเบิ่งยุงเบิ่งยุงค่ะเบิ่งยุง ยุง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 เห็นบ่ค่ะบิน ง่ายคักโอ้โอ้ เห็ดจ้ะ เบิ่งค่ะ เกิดเรียงเลย วันนี้ใส่ถุงมือมามือยุงกัดเขา นี่ค่ะ กำลังงาม ใส่ถุงมือมามันก็กัดหน้าเรา กำลังไงกำลังไงพี่น้อง มาเด้อมาเก็บเห็ดพี่น้อง เห็ดมันปูเกิดแล้วนะคะ ฝรั่งเศสเขตห้าสองจ้ะ ยุงมาวันไหนก็ยุงยุง ดอกหน่อยก็ห้อยอหย่างกินก่อน ค่ะ โอ้โห สวยงามมากค่ะ เก็บเห็ดเก็บเห็ดพี่น้อง เก็บเห็ดเก็บเห็ดนำกัน โอ้ย ยุงกัดตูด <laughs> เห็ดออกเป็นมูค่ะ มันมันออกเป็นสายด้วยพี่น้อง มาตอนนั้นบ้านเกิดค่ะ มาวันนี้เกิดแล้วค่ะ โตแล้ว น้องเห็ดโตแล้วนะคะ บินแทงบินหน่อย ต้องเคลียร์ค่ะ ต้องเคลียร์ เดี๋ยวกลับมาพอกันค่ะ เดี๋ยววน โอ้ยเบิ่งค่ะเบิ่ง เบิ่งตัวนี้ค่ะ ตาบดีบ่ได้กินเด้อเห็ดอันนี้ค่ะนี่ค่ะ กอเก่ากอเก่า หมองเก่าหมองเก่าพี่น้องให้กินหมองเก่า จะกลับมาพอกันจ้าเป็นลายๆได้สิ เดี๋ยวสิพายางอ้อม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 ไปเลยค่ะ หมองใดมันเคยเกิดมันต้องเกิดค่ะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วจะกลับมาพอกันจ้า จ้า พี่น้องพออีกแล้วค่ะ เบิ่ง เจ้าเห็นบ่ เบิ่งบ่คักบ่เห็นได้ค่ะบ่ อยู่ในมอดค่ะ โอ้ยฝูงยุง บานแล้วค่ะ บานแล้ว ฟังเสียงยุงค่ะ เบิ่งเบิ่งมันบินเห็นบ่คะยุงมันเป็นแมงวันเด็กค่ะยุง หายก็บ้านเฮาค่ะยุง มันบ่มีเลือดให้กิน มันหายมันหาย หาช็อตเด็ดหาช็อตเด็ดมีน้ำยาหมดค่ะพี่น้อง เบียดอีกบ่มึง เห็ดอันนี้ตาบดีบ่ได้กินค่ะ เพราะมันขึ้นตามใบมอดใบมอด กลับมาค่ะกลับมา เดี๋ยวเบิ้ง ได้อ้อหน่อยแล้วค่ะได้กลับมาค่ะ น้องว่าสิบ่ให้เบิ้ง ถ้าอ่อนค่ะเบิ้ง เบิ่งค่ะอยู่แน่นหญ้ามอดค่ะพี่น้องมึงนี่แต่อันงามๆมันจะใช้เบิ้งอีก ดูค่ะดูดูดูออกเป็นทางเลยพี่น้อง เห็นมั้งค่ะ อันนี้น้อยดอกค่ะนี่ เบิ่งค่ะ พี่น้อง ตามทางมาค่ะตามทางมา ค่ะ ค่ะจ้า เห็นปะ เบิ่งใกล้ๆค่ะ ออกเป็นทางค่ะออกเป็นทาง นี่คือป่าเห็ด มันปูเนาะ เดี๋ยวเก็บก่อนค่ะเก็บก่อนคนสิมาหยาด <laughs> เนาะ พาเบิ่งหมองเห็ดอยู่ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ ดอกใหญ่ค่ะค่ะ โอ้อย่างงามค่ะ มาเด้อพี่น้องเก็บเห็ด เก็บเห็ดท่ามกลางฝูงยุงค่ะ ตาดีได้ตาใบเสียเพิ่นว่า โอ้ยเดี๋ยวเด้อค่ะอัน เคลียร์อีกก่อนยุงหลายบ่ไหวละ บ่ไหวแล้วค่ะพี่น้อง มึงมึงมึงตามขาจ้าค่ะเบิ่งมึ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 งพี่น้องจ้า บ่แม่นธรรมดาค่ะบ่แม่นธรรมดา พี่น้องเบิ่ง มันกัดมือจ้าบ่ได้มันก็มากัดขาค่ะเบิ่ง ยุงค่ะยุงยุงยุง เงือดไหล หายก็บานเฮาอีกค่ะยุงอยู่นี่ อู้ เดี๋ยวกลับมาพอกันค่ะโอ้เก็บเห็ดกันพี่น้อง สิทายก็บ่ได้ทายดีค่ะยุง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 บ่ไหวค่ะพี่น้อง เดี๋ยวกลับมาพอกันเดี๋ยวกลับมาพอกันค่ะ พี่น้องจ้า นี่ค่ะเจ๊เบิ้งเห็ดค่ะพี่น้อง นี่หนึ่งดอกสองดอก จะไปเคลียร์ไว้ เบิ้งค่ะมาเบิ้งจะใครไปเก็บที่หลังพี่น้อง นี่ออกเป็นโม่ค่ะนะโอ้ย ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง แล้วก็ทางไปอีกค่ะ พี่น้องจ้าจะเคลียร์เห็ดพี่น้อง พี่น้องจ้า เคลียร์ไว้เป็นทางค่ะ โอ้ตายมันก็ไม่เห็นนะ นะคะ อันนี้ก็แม่นค่ะนี่ไหม เปิดพระอบพบนางโมราค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จากนี้ ไล่มาเป็นทางค่ะ หญ้าปุ้งปุ้งว่ามันหยังค่ะเห็ดเห็ดเห็ดพี่น้องเห็ด แม่นค่ะนี่ โอ้ยุงพี่น้องจ้ะ นี่ค่ะแม่นค่ะพี่น้องย่าไปหอดพุ่นค่ะเบิ่ง โอ้ย หลายไม้เคลียร์เห็ด ยาววนเลยค่ะพี่น้องวนเลย เห็นไหมคะ อันนี้ดอกนึงค่ะ โอ้พี่น้องจับค่อยเห็ดพี่น้องจับ ค่ะเจ๊เบิ้ง จะ เห็นไหมคะเป็นทางเลย จากนี่ค่ะ ยาวมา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 กค่ะพี่น้อง เห็ดมันปูค่ะออกเป็นมือพี่น้อง ตรงนี้ จะค่ะวนไปหอดค่ะ กลุ่มใหญ่ด้วยค่ะนี่เบิ้ง สามสี่ดอก อย่างต่ำค่ะ ยานมันหักนะคะ งามค่ะพี่น้อง มาค่ะมาเก็บเห็ดมันปูน้ำจ้าด้วยพี่น้องจ้า พอแล้วก็ขอเก็บก่อนค่ะพี่น้องกำลังสิมาแย่ง นี่ค่ะ เป็นเวิงเลยถึงยุงถึงเห็ดอู้ถึงมันค่ะพี่น้อง เก่าแซ่บเก่านัว ขอเก็บเห็ดก่อนค่ะพี่น้อง พี่น้องจ้าเห็ดยังบ่ เอิดมองเกิดค่ะเกิดในหูพี่น้อง เห็ดเกิดในรูโอ้ยมาขุดเห็ดเด้อค่ะเห็ดมันปูแต่ไม่ใช่กระปูค่ะ เป็นเห็ด โอ้ยออกก่อนค่ะยุ่งกันไร กลับมาค่ะ พี่น้องจ้า ได้เห็ดเพิงหวานพี่น้องโอ้ยเบิ่งแม่งกิน เห็ดเพิงหวานค่ะพี่น้อง เบิ่งดอกนี่ใหญ่ค่ะค่ะ ใหญ่มากค่ะ สองดอกอิ่มค่ะพี่น้อง เห็ดเพิงหวานออกแล้วค่ะพี่น้อง อุ้ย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  เห็ดอะไรนั่นนะ เห็ดตุลูอยู่ค่ะ มันคือเห็ดก่อค่ะพี่น้อง เห็ดก่อเมืองนอกค่ะ กำลังตุ้มงามเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคันพ่อใส่เบิ้งอีกค่ะ เห็ดผึ้งหวานออกแล้ว เห็ดผึ้งหวานออกแล้วจ้า มาลุ้นกันต่อว่าจะได้กี่ดอกค่ะ พี่น้องจ้า พออีกแล้ว เซฟเซฟเซฟค่ะพี่น้อง เห็ดผึ้งหวาน โอ้ เป็นตะแก่แท้พี่น้อง ใหญ่มากค่ะ เกิดแล้วนะจ๊ะ เห็ดผึ้งหวาน โอ้ หลังเขียวค่ะ แต่ก็เอาได้อยู่ เซฟดอกแรก เซฟดอกแรกของปี เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวกลับมาพี่น้อง โซนหา โซนหาก่อนค่ะยุ่งกะไร จ้าพี่น้อง มื้อนี้เบิ่งมาพิทักษ์ยุง อันเห็ดก็ได้อยู่จ้าพี่น้อง เบิ่งต้องได้ใส่ขนาดนี้ค่ะ แต่มายุงหามขึ้นคือพี่น้อง อัน ได้แกงอยู่เดี๋ยวจะให้เบิ่งเห็ด อันให้เบิ่งหน้า เพราะว่า ถ้าบ่ใส่ขนาดนี้คือยุงหามขึ้นคือค่ะ ปกปิด เบิ่งถุงมือก็ใส่ค่ะ ยุงก็กัดบ่เข้าพี่น้อง แต่มันกัดขาบัดนี้ <laughs> เงือดหลายค่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งเห็ดจากกะสิขอตัวกลับบ้านค่ะพี่น้อง ก็ได้แกงใหญ่อยู่ค่ะ จ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ สมควรอยู่ค่ะ ได้เซฟสามดอกพี่น้อง โอ้ยยุ่ง เซฟสามดอก กับเห็ดมันปูค่ะ โอ้ยยุงกัดพี่น้องจ้ะ กสมาพาควรค่ะ เก็บเห็ดมันปูมาเจอเห็ดผึ้งหวานค่ะ ทางนี้เขาเอิ่นเซฟ ก็สิได้กลับบ้านค่ะพี่น้อง ได้แกงได้แกงค่ะ เห็ดผึ้งหวานล็อตแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ กำลังพายางออกจากป่าค่ะ ถ้าผู้ใดเข้ามากะ อย่าลืมกดติดตามอาจารย์เยอะค่ะ จะได้มีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ยุ่งหลายค่ะ ได้เซฟได้เห็ดมันปูค่ะพี่น้อง เห็ดกลับมาพอกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปแล้วค่ะ ยุ่งเจาะยุ่งเจาะมันสิหามจ้าแล้วไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ บ๊ายบาย